Good everyday.
เป็นที่ฮือฮาเกรียวกราวหลังจากที่พรรคอนาคตใหม่ นำโดยนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ได้รับการไว้วางใจจากประชาชนอย่างล้นหลาม จนสามารถมีที่นั่งสสมากกว่า แปดสิบ ที่นั่ง พรรคหน้าใหม่ไม่มีหัวคะแนนอะไรเป็นเหตุให้มาแรงได้ขนาดนี้ เรื่องนี้เกรียวกราวจน การเมืองออนไลน์ได้กล่าวขวัญถึง เพจดังของการเมืองออนไลน์ ชื่อเพจว่ามิตรสหายท่านหนึ่งได้นำไปโพสต์เมื่อวานนี้ ความว่า ผมว่าสิ่งที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยม แม่งกลัวธนาธรมากกว่าทักษิณแล้วตอนนี้ก็เพราะว่า ทักษิณเป็นแค่โบรกเกอร์ใช้อำนาจผ่านการเลือกตั้งเพื่อต่อรองกับเราผู้กดขี่ นี่คือโลกแบบนักการเมืองที่นักการเมืองแม่งต้องเป็นผู้เจรจาต่อรองผลประโยชน์ คือคนเอาทักษิณทั่วไป แม่งไม่กล้าปะทะกับผู้มีอำนาจโดยตรง ในระดับชีวิตประจำวันแน่ๆ แต่มันเลือกทักษิณไปทำให้การกดขี่แม่งน้อยลงไปในระบบ แต่ธนาธรนี่แม่งไม่ใช่ ธนาธรแม่งเป็นนักไม่เหมือนนักการเมือง แม่งเหมือนนักปฏิวัติ คือใครแม่งได้รับออร่าจากธนาธรไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือ แม่งจะมีความกล้าลุกขึ้นมาปฏิเสธผู้ที่กดขี่โดยตรง ซึ่งนี่แม่งน่ากลัวสัสๆสำหรับฝ่ายอนุรักษ์นิยม เพราะเท่าที่ผมรู้จักสังคมไทยมา แม่งไม่เคยมีคนแบบนี้ที่ทรงพลังขนาดนี้ อย่างน้อยตั้งแต่หลังยุคสงครามเย็นวงเล็บยุคนั้นหรือก่อนหน้านั้นไม่รู้ผมไม่ได้แม่นประวัติศาสตร์วัฒนธรรมของไทยเท่าไหร่ วงเล็บปิด คือที่ผมเฉยๆกับธนาธรมาตลอดก็เพราะผมไม่ได้รู้สึกว่าธนาธรวิเศษอะไร นี่แม่งก็คือคนแบบผม คนแบบเพื่อนผมจำนวนมากนั่นแหละ แต่ในบางแง่แม่งก็คือคนที่จะยืนยันว่าไม่กับสิ่งที่เราเห็นว่ามันไม่ถูก แม้ว่านั่นมันจะขัดแย้งกับจารีตสังคมที่แม่งเป็นกันมา กล่าวคือในมาตรฐานคนรอบๆตัวผมธนาธรไม่ใช่คนประหลาดอะไร สิ่งที่ผมไม่เห็น ก็คือ ไอ้ภาวะที่ว่าของธนาธรแม่งติดต่อได้ว่ะ และแม่งติดต่อได้ในวงกว้างด้วย คือผมมองย้อนในชีวิตไอ้ภาวะที่ผมมีแม่งเต็มที่ก็ดึงคนคล้ายๆกันมารวมกันเท่านั้นแม่งติดต่อไม่ได้ อธิบายแบบจับต้องได้หน่อยก็คือถึงผมจะเป็นกบฏ แบบสุดลิ่มทิ่มประตู สามารถดึงดูดคนกบฏให้มาหากันได้แต่ผมไม่มีความสามารถที่จะทำให้ใครแม่งกลายเป็นกบฏได้ คือผมดึง potential ความเป็นกบฏในตัวคนให้แสดงออร่าออกมาไม่ได้ แค่แสดง potential มา มันก็จะมา attack กับผมเอง แต่ธนาธรแม่งทำได้ว่ะ แม่งดึง potential ในความเป็นกบฏของคนให้แสดงออกมาได้ ซึ่งแม่งนี่คือฝันร้ายของฝ่ายอนุรักษ์นิยม คือไม่ใช่แค่คนแบบนี้ลงมาเล่นการเมือง แต่คนแบบนี้แม่งมีอยู่ในสังคมเต็มกลืนแล้ว เพราะคนแบบนี้ไม่ใช่คนที่ชี้ให้เห็น ภาวะอันเปราะบางของอำนาจ ที่แม่งดำรงอยู่เพราะทุกคนถูกเทรนมาให้เล่นบทว่าดำรงอยู่เท่านั้น แต่แม่งทำให้คนกล้าออกมาปฏิเสธอำนาจอันว่างเปล่านี้อีก ผมเชื่อว่า ถ้ามีคนแบบนี้อีกสักสิบคนสังคมแม่งเปลี่ยนได้ในสิบปีแต่นั่นแหละคนแบบนี้แม่งโคตรหาไม่ได้ง่ายๆมิตรสหายท่านหนึ่ง เครื่องหมายคำพูด ศักยภาพหนึ่งของธนาธรคือหลังไม่ต้องพิงฝาแล้วไม่ต้องทำมาหากินแล้ว แล้วแม่งก็ไม่มี pressure อะไรที่จะต้องหาประโยชน์ใส่ตัว สิ่งที่พิเศษสุดๆคือแม่งเป็นชนชั้นบนที่ชี้หน้าพวกเดียวกันได้ว่าพวกมึงหยุดกดขี่ชนชั้นล่างได้แล้ว พอกันทีกับสังคมแบบนี้ นี่เป็นคำอธิบายได้ดีว่าการปฏิวัติไม่ได้เริ่มจากชนชั้นล่าง หลังจากมิตรสหายท่านหนึ่งได้โพสต์ ก็มี ชาวเน็ตได้เข้าไปแสดงความคิดเห็น และมีคนกดไลค์กันมากมายเป็นต้นว่าธนาธรน่ากลัวกว่าทักษิณตรงที่ทักษิณพร้อมจะดิวได้ทุกเมื่อจนพลาดไปหลายรอบธนาธรจะเป็นคนที่บอกว่าดิวคุยอะไรกูไม่สน กูจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง และต้องการจะทำเท่านั้น และที่สำคัญมันยังหนุ่มหนุ่มมากอายุพอๆกับกูนี่แหละ ทักษิณแม่งอายุ หกเจ็ดสิบ แล้วถ้าดิวได้มันก็อยากจะดิว แต่ธนาธรพร้อมจะสู้สู้ไปเรื่อยๆในขณะที่ไดโนเสาร์แก่ลงไปทุกวันล้มหายตายจาก มึงไม่กลัวก็แปลกแล้วล่ะทักษิณเป็นแค่ผีหรือปีศาจแต่ธนาธรนี่แม่งเป็น ลูซิเฟอร์ที่จะมาเขย่าบัลลังก์พระเจ้าเลยทีเดียว มีคนกดไลค์ให้ความเห็นนี้ สามพันห้าร้อย ไลค์ อีกความคิดเห็นหนึ่งครับ นี่คือสาเหตุที่ทำไมเพื่อไทยแทบไม่มีแผลในการเลือกตั้งครั้งนี้ แต่ธนาธรเจอเล่นงานจากทุกด้านแม้แต่ศรีสุวรรณยังคงฟ้องดะอยู่ แต่กับอนาคตใหม่เป็นหลักเท่านั้นเพราะธนาธรมันน่ากลัวกว่าทุกคนที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเคยเจอมา นึกภาพง่ายๆว่าธนาธรคือร่างฟิวชั่นของจิตรภูมิศักดิ์ของเนติวิทย์ และก็เพิ่มความรวยโคตรๆเข้าไปเท่านั้นแหละ ที่กำลังฝ่ายอนุรักษ์กำลังเจออยู่ความคิดเห็นนี้มีคนกดไลค์ให้หกร้อยเจ็ดสิบไลค์ฟังอีกความคิดเห็นหนึ่งครับ จริงๆธนาธรถือว่าอยู่ในชนสังคมชนชั้นผู้มีอันจะกิน ที่กล้าออกมาชี้หน้าชนชั้นผู้มีอันจะกินและมีอำนาจในสังคมว่ามึงเลิกเอาเปรียบคนอื่นในสังคมได้แล้ว ถึงเวลาที่ต้องบูรณาการสังคมไทยเพื่อคนรุ่นต่อไปได้แล้วพากันออกจากสังคมเก่าๆที่กดทับซับซ้อนเอาเปรียบกันได้แล้ว ถึงเวลาที่จะเริ่มต้นไปสู่สังคมใหม่ที่เท่าเทียมยุติธรรมอย่างแท้จริง กูคนหนึ่งละที่จะโหวตให้ธนาธรตลอดไปตราบที่เขายังอยู่บนเส้นทางแห่งอุดมการณ์ของเขาแบบนี้ไม่เปลี่ยนแปลง กูรอคนแบบนี้มานานแล้วกูรอส่งมอบสังคมที่ไม่มีความเหลื่อมล้ำ ไร้การกดขี่ กดทับมันซ่อนเร้นอยู่ในสังคมมาช้านานอยากส่งมอบกับสังคมที่เสมอภาคภายใต้กฎหมายที่เท่าเทียมอย่างแท้จริงให้คนรุ่นต่อๆไปและกูคิดว่ามีคนที่ความคิดเหมือนกูอีกมากมายความคิดเห็นนี้มีคนกดไลค์ให้ หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์ อีกความคิดเห็นหนึ่งนะครับเป็นความคิดเห็นสุดท้าย <coughs> ก็คนอย่างธนาธรแม่งโคตรหายากเลย เป็นไอดอลเราตั้งแต่รู้ว่าชอบไปร่วมกลุ่มกับสมัชชาคนจนคนรากหญ้าเข้าร่วมทั้งแดงและเหลือง ผ่านสงครามกลางเมืองมาจริงๆแล้วทั้งที่ตัวเองเกิดเป็นลูกคนรวยสบายๆกับชอบช่วยเหลือสังคมมีความเป็นอินดี้มีอุดมการณ์ชัดเจน โดยที่เงินทำอะไรเขาไม่ได้นี่แหละ สิ่งเป็นสิ่งที่พวกอำนาจเก่ากลัวมากที่สุดจนมองข้ามทักษิณไปแล้ว เส้นทางยังยาวไกลสำหรับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ เขาอาจจะเป็นความหวังเป็นอนาคตใหม่ที่แท้จริงของคนไทยต่อไปก็ได้จับตามองต่อไป ทั้งหมดนี้คือเรื่องเกลียวกราวในโลกออนไลน์อีกเรื่องหนึ่ง
สิ่งที่ผมคิดว่าเป็นปัญหามากที่สุดณวันนี้ คือคนยังไม่รู้ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงเร็วเท่าไหร่ เทคโนโลยีมันจะมาสั่นสะเทือนทุกธุรกิจในบ้านเราเร็วเท่าไหร่ คนยังเข้าใจว่าเทคโนโลยีค่อยๆเปลี่ยนไม่ใช่ มันจะเปลี่ยนเร็วกว่านี้อีกมากมายมหาศาล ยกตัวอย่างในอุตสาหกรรมธนาคาร ถ้าถามคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ ธุรกรรมทางการเงินไม่ได้ทำผ่านหน้าร้านธนาคารแล้ว อยู่บนมือถือหมด ธนาคารจะไม่มีหน้าร้าน ตัวกลางที่ไม่มีประสิทธิภาพในทุกอุตสาหกรรมจะถูกทำลาย คนยังไม่เข้าใจถึง Impact ของมันที่จะเกิดขึ้นผลกระทบของมันว่าจะหนักและเร็วขนาดไหน โอ้โห ประเทศไทยนี้ยังทำได้อีกหลายอย่างเลย คุณคิดง่ายๆ บัตรประชาชน smart card ของเราตอนที่เริ่มทำเป็นเรื่องที่ก้าวหน้ามากนะ หลายประเทศยังไม่ได้ทำ smart card นะ เราทำ smart card มาเป็นสิบปีแล้ว แต่คุณยังไม่สามารถใช้ smart card ทำอะไรได้เลย ใช่ป่ะ สิ่งที่ต้องทำเนี่ยยกตัวอย่างนะครับ เอาข้อมูลจาก smart card ทั้งหมดแปลงเป็น digital ไอ ดี ทำยังไงที่คนไทยไม่ต้องกรอกแบบฟอร์มอีกเลยในชีวิตนี้ ไปเจออะไรที่ต้องกรอกแบบฟอร์มเสียบบัตรประชาชนก็ไปปื๊ดข้อมูลพื้นฐานออกมาหมดเลย นี่คือการเอาเทคโนโลยีมารับใช้ชีวิตคน ให้ชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์ดีขึ้น มีเวลามากขึ้น มีเวลาพักผ่อนมากขึ้น ชั่วโมงการทำงานลดลง ในขณะที่ผลตอบแทนเท่าเดิม นี่คือ เอ ไอ ที่จะตอบสนองกับชีวิตมนุษย์ ทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ เทคโนโลยีเกษตรกรรมเนี่ยมันเป็น ผมจะพูดยังไงดี อย่าพูดถึง สี่จุดศูนย์ อย่าพูดอะไรที่เป็นดิจิทัล เพราะ สามจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ ยังไม่มีเลย กระบวนการแปรรูปสินค้าการเกษตรทั้งหมด ส่วนใหญ่ยัง manual ใช้ labor ยังใช้แรงงานอีกเยอะมากเลย กระบวนการเนี่ยจำเป็นต้องยกระดับ ผมยกตัวอย่างการตากข้าว ชาวนาที่ดินทำกินก็มีไม่พออยู่แล้ว ส่วนใหญ่ไม่มีลานตากข้าวหรอก ตากข้าวยังไง ยึดถนนนะ ถ้าไปดูในต่างจังหวัดอะตากข้าวให้ข้าวแห้ง คุณลองคิดดูวาง สองร้อย เมตร วางไว้เฉยๆไม่ได้นะ นั่งเฝ้าด้วยนะ นั่งเฝ้าอย่างเดียวไม่พอต้องทำอะไรอีก ต้องภาวนา ฝนตกนี่ นี่เป็นกระบวนการที่ labor intensive สุดๆเลย นี่คือ หนึ่งจุดศูนย์ มีเทคโนโลยีมีเครื่องจักรมากมายอย่างมหาศาลที่ทำให้กระบวนการทำข้าว ได้ด้วยไม่ต้องการตาก ปัญหาคือมันยังไม่มีการใช้เครื่องจักรกลเลย คุณจะไปใช้ สี่จุดศูนย์ ได้ไง ปี หกศูนย์หกหนึ่ง ใช้เงินไปประมาณแสนล้านนะ Subsidize ราคาสินค้าเกษตร เฉพาะข้าวอย่างเดียว แปดหมื่น ล้าน ระยะสั้นอาจจำเป็นจะต้องสนับสนุนราคาสินค้าการเกษตร เพราะปรับตัวไม่ทัน แต่ระยะยาวต้องบอกต้องกล้าพูดว่าไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศ ทางออกที่ดีที่สุดก็คือทำให้มันเกิดแปรรูปในท้องถิ่น โรงงานแปรรูปที่ทันสมัย ชุมชนเป็นเจ้าของ มีส่วนร่วมกันในการบริหารจัดการ ที่รับซื้อสินค้าเกษตรในราคาที่เป็นธรรม แสนล้านคุณว่าปีหนึ่งสร้างได้กี่โรงงาน มหาศาลใช่ป่ะเป็นหน้าที่ของรัฐไทยที่จะต้องเท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นแล้วทำให้คนไทยขี่คลื่นเทคโนโลยีไม่ใช่เป็นผู้ตาม การมีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นมามันเปิดโอกาสให้ประเทศไทยไม่จำเป็นเป็นต้องเป็นผู้ตามแต่สามารถเป็นผู้นำเทคโนโลยีได้เพราะเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้นมันยังไม่สุกงอมยังไม่มีผู้เล่นรายใหญ่เกิดขึ้นมันเปิดโอกาสให้ทุกคนขึ้นไปเป็นผู้เล่นที่สำคัญได้ ทักษะที่จำเป็นอย่างมากในโลกอนาคตก็คือ coding programming หลายประเทศทำให้เรื่องตรงนี้เป็นหลักสูตรพื้นฐานไปแล้วแต่อย่าลืมว่ามีเรื่องตรงนี้ คุณหนีไม่พ้นที่จะต้องมีความคิดสร้างสรรค์จะมีความคิดสร้างสรรค์ได้ทำยังไง นู่นออกไปข้างนอกโลกอยู่ข้างนอกไปที่ที่ไม่เคยไปคุยกับคนที่ไม่เคยคุยพบเพื่อนที่มาจากวัฒนธรรมที่หลากหลายความเชื่อทางศาสนาที่แตกต่างกันความหลากหลายทางเพศที่ไม่เหมือนกันอ่านหนังสือให้หลายเล่มสิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อพอกพูนขึ้นไปทำให้ความคิดสร้างสรรค์ของเราเติบโตและหลากหลาย
ก้าวเดินต่อไป
ความพยายามที่จะเบี่ยงเบนความสนใจของสังคมออกจากเรื่องความผิดปกติของการเลือกตั้งออกจากความกดดันที่มีกับกกตความพยายามที่จะต้องการ ทำลายพรรคอนาคตใหม่ในรูปแบบใดรูปแบบแบบหนึ่ง
รัฐประหารอุบาทมันเป็นอย่างนี้เรื่อยไปนี่คือประชาธิปไตยแบบไทยๆผมบอกว่าไม่เอาพอถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงเอาทหารออกจากการเมืองให้ได้
อืม อืม อืม
คนรุ่นต่อไปต้องไม่เจอกับรัฐประหารอีก
อืม
มีอะไรจัดการกันที่รัฐสภากลับเอาประชาชนกลับมาเชื่อมั่นในระบอบรัฐสภาอีกครั้ง
ครับครับ
ว่า ความแตกต่างทางความคิดในสังคมไม่ใช่เรื่องปกติ
อืม
คุณบังคับให้คนทุกคนคิดเหมือนกันไม่ได้ในสังคม
ครับ
แต่ความแตกต่างนั้นสามารถจัดการได้อย่างสันติผ่านกลไกรัฐสภา
ครับครับเรากังวลไหมว่าหลังจากนี้การเดินหน้าอนาคตใหม่มันจะต้องไปชนกับกองทัพซึ่งเป็นอำนาจขนาดใหญ่
มันก็ หนีไม่พ้นเลยครับ
ไม่มีทางหนีเลย
ถ้าไม่ปฏิรูปกองทัพประเทศไทยไปต่อไม่ได้
อ่า
ไปต่อไม่ได้
หลังจากนี้ก็จะมีคดีเพิ่มขึ้นไหมฮะ
ก็ผมก็บอกว่าพร้อมนะฮะ
คาดการณ์ไหมฮะว่าตายแล้วอ่าคาดการณ์นะตายแล้วถ้า
ทำยังไงก็อะไรนะ ก็เตรียมใจมาแล้วก็ถึงไหนถึงกัน
อ่า
นะครับต้องปฏิรูปกองทัพครับผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนไทยให้เข้าใจร่วมกัน
อืม
ไม่ปฏิรูปกองทัพประเทศไทยเดินต่อไปไม่ได้
อืมอืม
แล้วผมก็อยากจะบอกผู้นำกองทัพ กลับมาทำให้อาชีพทหารเป็นอาชีพที่ทรงเกียรตินะครับ
ตายแล้วมีคดงคดีมากมายสุดท้ายจะโดนสอย ล่วงก่อนเข้าสภา
ก็ไม่กังวล เราทำให้ดีที่สุด
ตัวหัวหน้าพรรค
เราทำให้ดีที่สุด
หรือเลขาธิการพรรค
เรา เราทำให้ดีที่สุดอย่าไปสนใจถ้าไปคิดว่าถ้าเดินพูดความจริงกับสังคมแล้วจะโดนคดีใครจะกล้าพูดความจริงครับ
อ่า อ่า อ่า
ถ้าคิดอย่างนั้นจะมีคนกล้าพูดความจริงในสังคมไหมครับ
อืม
ไม่มีแล้วพี่น้องประชาชนจะเข้าใจไหม
ครับ
ไม่เข้าใจ
ครับ
ดังนั้นผมบอกว่าเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับเราไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะไปรับทราบข้อกล่าวหา
ครับผม
สิบโมงนะฮะ
ครับผม
มั่นใจว่าไม่วุ่นวายนะ
เดินหน้าตรงๆนะครับทำการเมืองอย่างตรงไปตรงมาไม่มีอะไรอยู่ข้างหลังเข้าไปดูที่ทำการพรรคอนาคตใหม่คุณก็จะเห็นมีแต่น้องๆอายุ ยี่สิบสามสิบ คนทำงานเราไม่มีอาวุธเราไม่มีกลไกทางกฎหมายไม่มีรถถังไม่มีปืนเรามีแต่ความจริงใจที่อยากพาสังคมไปข้างหน้า
ครับวันนี้ขอบคุณครับ
ฉันอายุหกสิบหกปีแล้วเนี่ยเลือกตั้งมาก็แทบทุกสมัยตั้งก็มีสิทธิ์ได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงเพิ่งได้ยินครั้งเนี้ย คะแนนเขย่งไม่รู้มันแปลว่าอะไรคำว่าเขย่งนี่ถ้าฉันแปลในใจของฉันคือคะแนนไม่บริสุทธิ์
ไม่พอใจมากเลย มันคล้ายๆกับโกงเยอะ
มันไม่มีความโปร่งใสอะไรเลยอะค่ะคือเหมือนจัดขึ้นมาเพื่อให้มีพิธีว่าเลือกตั้งแล้วนะสบายใจแล้วนะได้เลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ย
เห็นได้จากตัวเลขที่ว่ามันมีการคลาดเคลื่อนหลายอย่างที่ว่าอย่างเช่นสิทธิที่ผู้ผู้ที่มาใช้สิทธิ์กับผู้ที่มีสิทธิในการเลือกตั้งไม่เท่ากันก็คือว่ามีการโอเวอร์มาเป็นหลายล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนับผลช้าอย่างเงี้ยบางทีมัน มันไม่โปร่งใสแล้วว่าถ้ามันนับเสร็จแล้วมันควรจะประกาศผลเลยหรือเปล่าเงี้ยค่ะมันก็สร้างความเคลือบแคลงให้กับประชาชนอย่างเราอะเนาะ
เพราะประชาชนเนี่ยเขาก็มีคนที่ว่าเขามีความรู้ว่าพูดง่ายๆสมองเขาไม่ได้โง่
บัตรที่เขาบอกว่าเป็นบัตรที่นับไม่ได้เขาจะตีเป็นบัตรเสียของนิวซีแลนด์ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าใบอะค่ะที่เขามีมติลงกันว่าเป็นบัตรเสียอันเนี้ยก็ถามว่าแล้วมันยังไงอะมันไม่มันไม่ได้เป็นหน้าที่ของคน หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคนที่เขาออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ใจจริงก็อยากให้มีการจัดเลือกตั้งใหม่แต่ว่าถ้ามันเป็นไม่ได้ก็คือกกต.การปฏิบัติหน้าที่ของเขาหลายอย่างที่ว่ามันมีความที่แบบว่าไม่เป็นธรรมแล้วก็ไม่สามารถตรวจสอบได้ก็คืออยากให้กกต.ลาออกค่ะ
หรือว่าประชาชนที่เขาทนไม่ไหวเนี่ยเพราะหนึ่งความอึดอัดของแต่ละคนเพราะเราทำอะไรกันไม่ได้ที่ทำอะไรกันไม่ได้ก็เพราะหนึ่งผู้ใหญ่ในประเทศไทยเป็นคนยังไงเราก็รู้กันหมดแล้วถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่เขากล้าพูดกล้าทำอ่ะเราต้องออกมาพูดกันว่าโอเคสิ่งนี้ผิดสิ่งนี้ถูกแต่นี่เขาไม่ทำ
ทั้งบัตรเสียทั้งอะไรบัตรผีก็มีบัตรคนตายมันก็มีแล้วบัตรมันเพิ่มมาเยอะอย่างเงี้ยมีความชอบธรรมไม่มีกกต.จุด
แล้วมันมายังไงเราอยากรู้แค่นี้ที่ออกมาเนี่ยที่มันเหนื่อยเนี่ยนะนี่ไม่ใช่สบายนะร้อนก็ร้อนเงินก็เปลืองเงินก็เงินตัวเองครอบครัวก็ครอบครัวตัวเองตรงนี้มันไม่โปร่งใสที่พวกเราออกมาเนี่ยมันเป็นคะแนนขี้โกงพูดง่ายเหมือนถูกโกงอ่ะเราไม่เราไม่ชอบตรงที่ว่ามันโกง
จากหนึ่งเป็นร้อยเป็นล้านรวมกัน ร่วมสร้างสรรค์ สังคมไทย แผ่นดินที่งดงามศิวิไล จะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยมือเรา จับมือกันรวมกันก้าวไป สู่หนทางประชาธิปไตยอุดมการณ์เพื่ออนาคตใหม่ ประเทศไทยของประชาชน สิทธิเสรีภาพเป็นของทุกคนอย่าให้ใครมาปล้นชิงไป แม้เพียงหนึ่งในล้านก็สำคัญยิ่งใหญ่ ชูธงชัย อนาคตใหม่ของเรา จากหนึ่งเป็นร้อยเป็นล้านรวมกัน รวมสร้างสรรค์สังคมไทย